สวัสดีครับ วันนี้ก็ กินยาครบ2 เดือนแล้วนะครับผม พอครบ2 เดือนแล้วก็จะประมาณอย่างที่เห็นนะครับผมมันก็จางลงนะครับ เรารักษา จากภายในสู่ภายนอกนะครับผมเพื่อไปปรับฮอร์โมนนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจางลงนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับผม ถ้าตัวนี้หายนะครับสังเกตตรงนี้นะครับที่เป็นรอยแบบนี้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนนะผมสวมแว่น แบบนี้นะครับ สวมแว่นแล้วก็เชื่อมเหล็กนะครับผมแต่ไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับมันเลยเป็นรอยแบบนี้นะครับมันจะเป็นรอยแว่นตานะครับผม นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าตัวนี้มัน หายไปนะครับตัวนี้จะเป็นจุดที่เข้มที่สุดนะครับผมถ้ามันหายไปปุ๊บไอ้พวกนี้ก็จะหายนะครับผม หลังจาก ที่ ตั้งแต่ ทำคลิปแรกมานะครับที่เริ่มเป็นหรือเริ่มกินนะครับผม จะสังเกตได้ว่าตั้งแต่เริ่มกินจนมาถึงตอนนี้นะครับมันก็จางลงเยอะนะครับถ้ามาเทียบกันนะครับผม ยาตัวนี้ก็ เป็นยาที่ไปปรับฮอร์โมนนะครับส่วนมากจะดีสำหรับเพศหญิงนะครับมันจะใช้เวลาหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นยาที่ ไม่ได้ รักษาแบบตรงจุดเหมือนพวก ครีม พวกเซรั่มหรือว่าพวกที่ใช้แบบ ยิงเลเซอร์นะครับผม เพราะ พวกนี้จะเป็นรักษาตรงจุดนะครับ ถ้าเราเป็นฝ้าตรงนี้เราก็รักษาตรงนี้จะหายไวนะจะเห็นผลไวนะครับผมถ้าแบบนั้นนะครับแต่ ก็ หา ครีมที่ดีจริงๆอ่ะ มันยากครับผม แล้วก็ หาศูนย์ที่เขายิงเลเซอร์ดีๆอ่ะมันก็อาจจะมี แต่มันหายากครับแต่ว่า ที่ดีแล้วก็ถูกๆมันไม่มีนะครับผม แล้วก็รักษาต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3 เดือนทุกที่นะครับผม ถ้าเป็นครีมมันไม่เหมือนครีมไอ้หน้าขาวหน้าใสนะครับผม เพราะครีมพวกนั้นเป็นสารประหลอดหรือว่ามันมีสาร ที่ทำให้ ขาวไวนะครับผมพอทาปุ๊บก็ขาวปั๊บนะครับเห็นผลไวนะครับแต่ส่งผลได้เยอะนะครับผม เหมือนสารประหลอดเนี่ยครับถ้าเราเอามาทาเหมือนมันจะอยู่ที่ในสีนะครับสีทาบ้านนะครับผม แต่ก่อนผมเป็นช่างทาสีนะครับเวลาถ้าเราไปทาสีปุ๊บใช้มือคนๆสีนะครับผมเสร็จแล้วเรามาล้างนะครับแขนเราจะขาวเลยนะครับผมเพราะสารประหลอดจะไปกัดนะครับ มันก็จะมีสารหลายตัวนะที่ทำให้ เราขาวไวนะครับผม แบบนั้นไม่ดีนะครับแต่ที่ยา ของตัวที่ผมใช้นี่คือมันเป็นยา ปรับฮอร์โมนนะครับผมสำหรับ ผู้ที่วัยเปลี่ยนฮอร์โมนนะครับผม อาจจะหายไวหรือหายช้าเนาะก็ขึ้นอยู่กับ 1 การ บำรุงรักษาผิวหน้านะครับผม 2 ขึ้นอยู่กับอายุของแต่ละคน 3 ขึ้นอยู่กับใครจะมีฝ้าหนาหรือบางนะครับผม แต่ก็ ถึงจะน้อยถึงจะมากนะครับถ้าใครไม่ได้กินยาตัวนี้นะครับ ถึง2 เดือนนะครับผม อย่าเพิ่งสรุปนะครับผมว่าไอยาตัวนี้มันไม่ดีนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับจะได้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับกดไกลๆนะครับนี่มาใกล้ๆนะครับ ช้าๆนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ดูกันนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีแสงมากนะครับเพราะ ฝนเพิ่ง ตกพรำๆเมื่อวานนะครับแล้วก็ให้ฟ้าก็ไม่ค่อยเปิดนะครับ มันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ จะให้ดูชัดๆนะครับ นี่ของจริงนะครับผมที่ผมกินจริงทำจริงนะครับเพราะวิดีโออ่ะมันจะไปอะไรภาพไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นกล้องไอ้มือถือด้วยนะครับ เห็นว่าจางขึ้นหรือเปล่าจางขึ้นนะครับผมแต่ก่อนนี่จะเป็นแบบนี้ยกขึ้นเลยนะครับผม ดำยกขึ้นเลยนะครับ แต่ก่อนทำไมกินแล้วไม่หายกินแล้วไม่หายคือผมไม่กินยาไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ทาครีมเลยคือว่าแต่ก่อนน่ะ คือ ไม่ใส่ใจนะครับผมกินก็กินเฉยๆแล้วก็ไปทำงานเหมือนเดิมนะครับมันเลยก็กินบ้างไม่กินบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมากินจริงจังเลยนะครับผมเมื่อเดือนที่แล้วมาถึงตอนนี้ก็2เดือนนะครับผม หลังจากนี้ผมจะกินไปให้ครบ3เดือนนะครับดูว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะครับผม แต่สำหรับคนที่เป็นน้อยกว่าผมอาจจะกิน2เดือนนะครับ อย่างน้อยต้องรักษาต่อเนื่องด้วยนะครับผม ประมาณ2เดือนนะครับใครจะเป็นน้อยเป็นมาก อย่างน้อยต้องกินอย่างน้อย2เดือนนะครับผม มันจะเห็นผลช้าแต่เห็นผลแน่นอนครับผม นี่ก็อย่างที่คลิปที่ผมทำมาครับ ทำคลิปออกมาให้ดูเพื่อเป็น ให้เห็นกันเลยนะครับไม่มีแค่รูปภาพให้ดูนะครับผมจะทำวิดีโอให้ดูเลยนะครับ เพราะตัวผม ก็ต้องทดลองก่อนนะครับผม ถามว่าดีไหม ก็ดีขึ้นนะครับผมจะกินอีก1เดือนนะครับผม หลังจาก นี้ต่อไปกินอีก1เดือนแล้วก็จะ มา ถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนะครับผมแต่ส่วนใครที่สนใจจะซื้อไปกินนะครับผม <coughs> ติดต่อมาจากเบอร์โทรนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ หัวข้อคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็ ID Line นะครับผมจะใส่ไว้ ที่หัวข้อของการทำคลิปนะครับผม บอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้ขายนะครับ ขายเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นตัวแทนขายนะครับผม ผมต้องไปซื้อที่ร้านแล้วก็ เอามาส่งให้ คุณอีกทีนะครับคนที่สนใจนะครับผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยนะครับ ผมต้องไปซื้อที่เภสัชที่ร้านก่อนนะครับผม แล้วก็ วิ่งไปซื้อขับรถไปซื้อเสร็จเรียบร้อยก็จะมาส่ง ให้ แล้วก็แพ็คกล่องแล้วก็ส่งให้คุณอีกทีนะครับผม ส่วนใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับ คนที่ไม่กินไม่ถึง1เดือนหรือ2เดือนน่ะ อย่าสรุปนะครับผมว่ายาตัวนี้ไม่ดีนะครับ ต้องทดลองกันก่อนนะครับผมนี่ครับ ของผมก็ให้เห็นนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชม ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ ติดตาม เดือนหน้านะครับอีก1เดือนนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ